สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปพิเศษในวันหยุดวันนี้นะคะ ว่าสารความรักนะคะที่คุณจะได้รับหรือคุณจะได้เอ่อได้รับได้รับการสื่อสารหรือสารมาสื่อสารมาถึงคุณวันนี้คืออะไรนะคะอ่าใบแรกนะคะถาม จะมีใครมาถามคุณนะคะ มีส่งข้อความหาคุณ มีคำถามถึงคุณ หรืออะไรที่คุณเคยถามแล้วยังไม่ได้คำตอบ คุณอาจจะได้รับคำตอบในวันนี้หรือเร็วๆนี้นะคะ รวมถึงคุณจะได้รับความมั่นใจหรือได้รับความเอ่อ ความมั่นใจในเรื่องของความรักความรู้สึก หรือคุณจะถูกพูดให้คุณรู้สึกมั่นใจในสถานะความสัมพันธ์ หรือคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น ทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีใครนะคะมาทำข้อตกลงกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าเรื่องของความรัก หรือเรื่องของธุรกิจ จะมีคนนะคะมาทำข้อตกลงกับคุณนะคะ แล้วก็คนรอบข้างค่ะ น่าจะให้การสนับสนุนคุณ หรือจะมีคนคอย support มีคนคอยดูแลคุณในวันนี้นะคะ หรือช่วงนี้หรือเร็วๆนี้เนาะแล้วคุณก็จะได้รับความจริงใจ ถ้าก่อนหน้านี้เจอแต่คนไม่จริงใจนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของความรัก การงาน การเงินก็ตาม เร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้เจอคนที่จริงใจมากขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วคุณอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทาง ใครที่วางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ ใครที่วางแผนจะเดินทางไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การงาน หรือว่าเดินทางเพื่อ เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ วันเดี๋ยว เอ่อ เร็วๆนี้คุณก็จะได้นะคะ ได้รับข่าวจากการเดินทาง หรือการเดินทางคุณจะราบรื่นขึ้น หรือใครมีวางแผนจะไปต่างประเทศก็มีโอกาสจะได้ไปนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ เงินใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือความรักใหม่ๆ หรือใครที่เลิกลากันไปก็อาจจะกลับมาคืนดีกันใหม่ด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คำทำนายจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย